ทำหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของตัวเองนั้นเป็นเป็นบุญเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนั่นคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำหน้าที่ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชาตินี้แล้วเจ้าจะได้มีความสุขตลอดไปทุกภพทุกภูมิทุกชาติอยู่ที่จิตของเจ้าอยู่ที่ความเพียรของเจ้าเท่านั้นเองขอให้เพียรต่อไปปฏิบัติทำหน้าที่ของตัวเองในชาตินี้ที่เกิดมาเพื่อสิ่งใดการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะรู้ด้วยจิตของตัวเองว่ามาเพื่อสิ่งใดเกิดมาเพื่อสิ่งใดรู้แล้วเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผิดพลาดมาหรือจะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆนั่นก็คือการเรียนรู้การศึกษาจากจากชีวิตจริงของตัวเจ้าเองในกฎแห่งกรรมของตัวเจ้าเองนั่นเองมันจะรู้ด้วยจิตของตัวเองจะรู้ด้วยกฎแห่งกรรมและชีวิตของตัวเองที่ที่ที่ประสบมานั่นเองคือกฎแห่งกรรมที่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือกรรมดีกรรมชั่วรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างการผิดพลาดก็คือการกระทำของพวกพยามารที่หลงผิดหลงทางไปกับทางทางอกุศลหรือทางทางพยามารที่รั้งดึงไปในทางที่เสื่อมหรือสิ่งใดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นคือการเรียนรู้ให้ประสบแล้วได้รู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างทางไหนดีทางไหนผิดทางไหนชอบทุกสิ่งทุกอย่างเลือกสรรอยู่ในจิตในตัวตัวตัวจิตของตัวเองแล้ว